แล้วต่อมานะคะ
อืม
ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 12 13 เนี่ยก็คือเป็นสัปดาห์ที่เราจะเตรียมตัวในการนำเสนอผลงานค่ะ อันนี้เป็นของกลุ่มหนูค่ะ อันนี้หนูก็เสนอส่วนที่2ด้วยไหมคะอาจารย์
โอเค ได้เลยได้เลย
อาจารย์เข้าใจที่หนูพูดไปอยู่ใช่ไหมคะ
เข้าใจเข้าใจเสียงขาดบ้างแต่ว่าก็ตามทันอยู่ครับ
โอเค โอเคค่ะ ในส่วนที่2นะคะ ก็คืออันเนี้ยหนูคิดว่ามันน่าจะล้อไปกับ การทำคลิปเหมือนกันค่ะ แต่ว่า อย่างสัปดาห์แรกนะคะ ในเรื่องของการตั้งกรอบเนื้อหาค่ะ ก็คือทำตั้งแต่สัปดาห์นี้เลย แล้วหนูก็คุยกับทีมที่ทำงานเอกสารเนี่ย ในส่วนของการร่างโครงในการเขียนบทที่1ถึง3การทำการศึกษาข้อมูลเนี่ย เขาจะเริ่มทำงานตั้งแต่สัปดาห์นี้ สัปดาห์ที่5 และก็สัปดาห์ที่6ค่ะ เขาจะทำงานในส่วนนี้ทั้ง3สัปดาห์นี้นะคะ
อืม
แล้วก็สัปดาห์ที่7 8 และ9เนี่ย จะเป็นเรื่องของการ ร่างข้อค้นพบและก็บทสรุปค่ะ เพราะว่าเราต้องรอข้อมูลดิบอะค่ะ ในเรื่องของคลิปวิดีโอมาก่อนนะคะ ว่า ข้อสรุปของคุณครูเนี่ย พอเขาพูดออกมา เนี่ยเขา มีการพูดถึงแนวการสอนอะไรบ้างเนี่ยค่ะ ในส่วนของ
อืม
โครงร่างบทที่1บทที่2เนี่ยค่ะ มันเหมือน เป็นที่อาจารย์แนะนำว่า เราสามารถเขียนแนวการสอนเกี่ยวกับเด็กปฐมวัยขึ้นมาได้เลย ว่าเราไปศึกษาข้อมูลว่ามีแนวการสอนอะไรมาได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของ ตรวจสอบความถูกต้องจัดทำรายการเอกสารอ้างอิง แล้วก็ปรับ layout และ format ในการทำงานค่ะ หนูก็จะทำหนูวางแผนกันไว้ก็คือสัปดาห์ที่ 12 13 เนี่ย สัปดาห์ที่ 12อะค่ะ ทีมเอกสารเนี่ยจะทำรูปเล่มรายงานพร้อม PowerPoint อะค่ะ ออกมาให้เพื่อนเสร็จหมดแล้ว แล้วเราก็จะเตรียม present นะคะในอาทิตย์ที่ 13 เพื่อนๆจะได้เตรียมตัวในการ
อืม
present นะคะในอาทิตย์ที่ 13 ค่ะ อันนี้ก็เป็นแผนคร่าวๆที่หนูวางกันไว้ค่ะ
อืม ดีครับข้อดีของทีมนี้นะทีมอื่นอาจจะลองดึงไปเป็นตัวอย่างด้วยก็ได้ครับก็คือว่าเรื่องการเตรียมความพร้อมของทีมวิดีโออ่ะ อย่างที่บอกว่าพอทีมเราอาจจะไม่ได้เคยทำเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงจังหวะที่กำลังอยู่ในช่วงประสานงานอย่างเงี้ยเราลองทำเหมือนคล้ายๆกับการ study อะครับเป็นคลิปง่ายๆเล็กๆหรือว่าลองสัมภาษณ์ถ้าเรายังไม่เคยทำเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาเข้าหน้างานจริงมันจะราบรื่นเนี่ยนะครับแต่ถ้าเราโกยทุกอย่างไปลุ้นเอาหน้างานเนี่ยบางทีเครียดเกินไปทีนี้สำหรับคำแนะนำอาจารย์เนี่ยกรณีที่ถ้ามีเรื่องของโควิดนะครับ ทุกทีมเลยละกัน อาจจะมีแผน B นะว่าเราสัมภาษณ์เขาทางโปรแกรมแบบที่เรากำลังคุยกันอยู่ตอนเนี้ย ก็ได้นะ นึกออกไหมแล้วก็เอาคลิปการสัมภาษณ์ ที่เราให้เขาคุยผ่านวิดีโออ่ะ มาตัดต่ออีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นคำแนะนำนะครับเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ทำก็คือว่าเราก็อัดวิดีโอไว้ระหว่างที่เราประชุมอย่างนี้แหละ แล้วเราก็เอาวิดีโอเนี่ยโหลดมาเป็นคลิปซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างอะไรหรอกกับการที่เราเอากล้องหรือเอามือถือไปถ่ายการสัมภาษณ์จริงจากอาจารย์ที่จากคุณครูที่เราเนี่ยไปเจอเขาที่โรงเรียนนะครับนี่เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะสนุกอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเราสามารถที่จะได้คำตอบแบบหลากหลายมิติเลยก็ได้สมมุติคนที่เราเลือกไว้ว่าเป็นแผนสำรองเนี่ยถ้าเป็นวิธีการเนี้ยเราไม่ต้องเดินทางใช่ไหม เราก็อาจจะสัมภาษณ์เขาพร้อมกันเป็นกลุ่มแบบเนี้ยแล้วก็ใช้วิธีการไฮไลท์นะครับเป็นคนๆไปเวลาที่เขาตอบคำถามอันนี้ก็ช่วยที่จะเป็นทางเลือกให้เรานะครับ กลุ่มต่อไปเชิญได้เลยครับ
ค่ะ
ครับผม
หนูขอถามหน่อยนะคะ
ครับ
ถ้าอย่างที่อาจารย์เขียนไว้ค่ะ อย่างเช่นในเรื่องของการทำเอกสารเหมือนติดต่อประสานงานเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าสมมุติเรา มหาลัยเราไม่เปิดหรือเราไม่สามารถทำเอกสารตรงนี้ได้อย่างเงี้ยอาจารย์มีคำแนะนำไหมคะหรือว่าเราควรทำแบบไหน
ถ้าเป็นเคสเนี้ยเราขอคำปรึกษาครูที่เราต้องติดต่อได้เลย ว่าจำเป็นไหมเช่นสมมติเราทำเอกสารตามหลังกรณีที่หลังจากมีโควิดแล้วก็ได้นะครับ คือสมมุติว่าครูคนนั้นเนี่ยเขาจะได้มีหนังสือที่เป็นเหมือนเขาได้ contribute อ่ะนึกออกไหมเขาได้ให้สัมภาษณ์ กับกลุ่มนักศึกษาครูอย่างพวกเราอย่างเงี้ยก็เป็นประโยชน์กับเขาอาจจะทำตามหลังไปก็ได้อย่างเงี้ยว่าเป็นหนังสือขอบคุณอย่างเงี้ยอันนี้ก็ทำได้นะครับ กรณีที่เราสัมภาษณ์ทางออนไลน์ก็อาจจะนัดสัมภาษณ์แบบอย่างเงี้ยเป็นวันเสาร์อาทิตย์ยังได้เลยนะถ้าเกิดคุณครูท่านสะดวก แล้วเราก็ทยอยสัมภาษณ์กันไปอย่างเงี้ยนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำหนังสือขอบคุณส่งให้ท่านไป
ขอบคุณค่ะ
เอากลุ่มต่อไปครับเชิญเลย เดี๋ยวเวลาหมดก่อนนะ เชิญเลยครับ
ค่ะอาจารย์ ปันเลื่อนไปข้างบนอีกหน่อยดิข้างบนสุดไปยัง ค่ะกลุ่มพวกหนูนะคะก็จะเป็นการไปสัมภาษณ์ครูเกี่ยวกับเทคนิควิธีการเก็บเด็กอะค่ะซึ่งพวกหนูก็ได้ วันนี้สัปดาห์ที่4พวกหนูก็ได้ทำ มอบหมายมีการมอบหมายงานนะคะแล้วก็เลือกครูที่เราจะไปสัมภาษณ์ซึ่งเราก็มีการโหวตกันแล้วว่า จะเลือกไปโรงเรียนไหนแล้วก็มีการติดต่อครูไปแล้วว่าครูเขาสามารถว่างได้ช่วงสัปดาห์ที่เท่าไหร่ค่ะ อันนี้คือเราครูก็โอเคแล้วเหลือแค่ทำ เขาเรียกว่าอะไรเอกสารนะคะติดต่อไป อันนี้ก็จะเป็นแผนงานที่พวกเราได้
อืมอืม
วางแผนกันไว้ว่าสัปดาห์ไหนจะทำอะไรบ้าง
อืมรวดเร็วดีมาก
การพอเราได้เตรียมเนื้อหาเราก็ได้เนื้อหัวเรื่องแล้วเราก็ได้มอบหมายสมาชิกทำอะไรกันแล้วแล้วสัปดาห์ต่อไปเราก็จะมีการเขียนสคริปต์แล้วก็ประสานงานนัดสัมภาษณ์กับอาจารย์นะคะ ว่าเราจะบอกอาจารย์ว่าเราจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับ เรื่องนี้เนื้อหาประมาณนี้นะคะจะได้ให้อาจารย์เขาอะค่ะมีการเตรียมตัวเพื่อจะ มาตอบคำถามเราในวันที่เราจะไปสัมภาษณ์อะค่ะ พอเราได้สคริปต์แล้วว่าจะ เป็นการถามคำถามไปในทางไหนเราก็ทำหนังสือ ราชการนะคะส่งไปแล้วก็มานำเสนอความคืบหน้าในสัปดาห์ที่6ค่ะ ส่วนลงพื้นที่ถ่ายทำเราจะย่นเวลาให้เร็วขึ้นนะคะเพราะว่าเราจะหาวันที่ว่าง เพื่อที่จะมีเวลาที่ตัดต่อคลิปแล้วก็ มีเวลาว่างเพื่อจะฝึกการนำเสนอด้วยอะค่ะ
อืม จริงๆอันนี้คอมเมนต์นิดหนึ่งครับหนังสือราชการสมมุติว่าถ้าสัปดาห์ที่5ออกได้ก็ออกเลย มันไม่จำเป็นต้องแบบ รอไง
ค่ะในกำหนดการพวกหนูก็กำหนดไว้เป็นสัปดาห์ที่5ค่ะ
อืม
เอ้ย
อ๋ออันนี้คือวันส่งวันนี้อันนี้คือสัปดาห์ที่จะแบบให้เสร็จใช่ไหมถ้าจะกำหนดแบบนั้นก็ได้
สัปดาห์ที่ 5 อันนี้พวกหนูก็กำหนดคร่าวๆแต่พวกหนูก็พยายามแบบทำให้มันเร็วๆ
อืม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 
ที่สุดเพราะว่าวิชาอื่นก็มีอาจารย์ที่สั่งงานแล้วก็รีบเคลียร์ๆกันนะคะ
ครับผม ดีครับดีครับ Active เอาส่วนต่อไปล่ะแล้วตัวเล่ม
ตัวเล่ม ปันเลื่อนขึ้นไป ส่วนรายงานเราก็มีการแบ่งหน้าที่กัน ก็จะมี สัปดาห์นี้เราก็ตั้งกรอบเนื้อหาก็จะดู แบบจากที่อาจารย์ให้มาแล้วคร่าวๆค่ะ
อืม
แล้วก็สัปดาห์ต่อไปเราก็มีการร่างโครง แล้วก็ทำการศึกษาข้อมูลเพื่อที่จะ เป็นแนวทางในการที่จะไปสัมภาษณ์ครูอะค่ะ พอสัปดาห์ที่6เราก็จะมานำเสนอความคืบหน้า สัปดาห์ที่7ก็ร่างแล้วก็บทสรุปมันก็จะตรงกับที่เราช่วงที่เราไปสัมภาษณ์กันนะคะก็คือสัปดาห์ที่7ที่8
อืม
แล้วก็สัปดาห์ที่8พอเราเป็นสัปดาห์ช่วงที่เราไปสัมภาษณ์ครูแล้วเราก็จะนำมาตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็
ดีดี
จัดทำรายงานเอกสารได้เป็นแบบได้เล่มที่สมบูรณ์นะคะ
อืม
แล้วก็ มีส่วนไหนอีก อันนี้ส่วนวิ
จริงๆจริงๆจริงๆไอตัวเนี่ยครับผมจัดทำเอกสารอ้างอิงอะครับมันไม่จำเป็นต้องรอถึงตาที่8ก็ได้นะ คือบางทีเราระหว่างเรา search เจอไปปุ๊บอะครับ เก็บ เริ่มสะสมไปได้เลย จะดีกว่า จะดีกว่ารอไปทำตอนท้ายเพราะว่าประโยชน์ของมันเนี่ยมันจะมีประโยชน์คือเพื่อให้เรารู้ว่าเอกสารนั้นมันมาจากไหนอะ แต่ความยากก็คือว่าพอเราไปกองกันตอนท้ายปุ๊บบางทีเราเก็บไม่หมดคราวนี้เราจะเริ่มเป็นปัญหานะครับอาจจะเพิ่มจุดมาตั้งแต่ว่าเป็นเริ่มทำตั้งแต่มาสัปดาห์ที่เรา เขียนโครงร่างมาอย่างนั้นเลยอะมันจะต้องทำไปคู่กัน อืม
แล้วก็พอเราทำเล่มทำอะไรเสร็จแล้วเราก็จะมีการนำเสนอ PowerPoint ในสัปดาห์ที่อาจารย์ฟิกไว้อะค่ะ
ครับผมดีครับ เดี๋ยว PowerPoint จะไป set frame ให้อีกทีนะเพราะว่ามันจะได้ง่ายกับพวกเราไม่งั้นมันจะสเปะสปะมากนะครับพยายามจะทำให้มันน้อยที่สุดแล้วก็จะได้ไม่ไปรบกวนตัวงานหลักของเรา
อันนี้ก็เสร็จแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
ดีมากเลยกลุ่มต่อไปเชิญได้เลยครับ พยายามเปิดกล้องกันด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนทุกคนปิดกล้องหนีหมดเลย เชิญเลยครับกลุ่มสุดท้ายแล้วครับ
เพื่อนเห็นสไลด์กันไหมอ่ะ
เห็นเห็น
เห็น
เห็นครับเห็นครับ
ค่ะ
ลุยเลย <coughs>
ค่ะกลุ่มหนูนะคะกลุ่มกระดึบกระดึบค่ะก็ สัปดาห์ที่4นะคะกลุ่ม ของเราก็จะตั้งกรอบเนื้อหาค่ะแล้วก็สัปดาห์ที่5เราจะเริ่มทำสคริปต์ค่ะเพื่อเตรียมจะไปสัมภาษณ์ค่ะ ส่วนสัปดาห์ที่8นะคะเราจะประสานงานนัดสัมภาษณ์ร่วมกับทำหนังสือราชการนะคะ เพราะว่า กลุ่มของกระดึบอะค่ะตัดสินใจว่าแบบจะคิดสคริปต์ก่อนนะคะว่าเราจะไปสัมภาษณ์เขาเรื่องอะไรแล้วเสร็จปุ๊บก็ค่อยไปนำเสนอกับทางโรงเรียนหรือคุณครูอะค่ะว่าเราจะติดต่อไปว่าเราจะสัมภาษณ์เขาเรื่องนี้นะเขาโอเคที่จะให้สัมภาษณ์กับเราเรื่องนี้ไหมอะค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ทำหนังสือราชการเลยอะค่ะต่อไปสัปดาห์ที่9นะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 8-9 อะค่ะ แล้วแต่ช่วงสถานการณ์โควิดอะค่ะก็เลยคาบ2สัปดาห์เลยต่อไปสัปดาห์ที่10นะคะก็นำเสนอความคืบหน้าค่ะ11ก็ลงพื้นที่ถ่ายทำจริงค่ะส่วนวันที่12นะคะก็นำเสนอความคืบหน้าถ่ายทำจริงเหมือนกันแล้วก็ตัดต่อหลังจากที่ไปสัมภาษณ์เสร็จแล้วอะค่ะ เริ่มสัปดาห์ที่12ต่อไปสัปดาห์ที่13นะคะก็จะเป็นการเตรียมการนำเสนอผลงานนะคะแล้วก็จะมาคุยในกลุ่มว่า ใครจะนำเสนอช่วงไหนหรืออะไรบ้างค่ะ สัปดาห์ที่14กับ15ก็คือนำเสนองานค่ะ ต่อไปในส่วนของการจัดทำเล่มรายงานนะคะ สัปดาห์ที่4ก็จะเป็นการตั้งกรอบเนื้อหาส่วนสัปดาห์ที่5 6ก็จะเป็นในส่วนของบทที่1ถึงบทที่3อะค่ะจะทำควบคู่ไปกับการทำศึกษาข้อมูลไปด้วยอะค่ะ เช่นเราแบบหาข้อมูลจากแหล่งไหนอะไรก็จะเอาไปใส่ในบทที่1ถึง3ด้วยแล้วก็ ร่างข้อค้นพบแล้วก็บทสรุปบทที่4 5ค่ะจะไปทำอยู่ที่สัปดาห์ที่11กับ12ค่ะ เพราะว่ารอให้บทที่1บทที่3เสร็จก่อน ค่ะเสร็จปุ๊บก็สัปดาห์ที่13จะเป็นในส่วนของ ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ แล้วก็จัดทำเล่มเอกสารอ้างอิง ปรับ layer format แล้วก็เตรียมการนำเสนอผลงานผ่านทาง PowerPoint ค่ะ ก็จะรวมไปอยู่ที่สัปดาห์ที่13ส่วน14 15ก็จะเป็นการนำเสนอผลงานค่ะ ค่ะ
คำถามแสดงว่าร่างนะครับบทที่1ถึง3อ่ะ
ค่ะ
มันยิงยาวตั้งแต่สัปดาห์ที่5 6 7 8 9 10ไปเลยหรือเปล่า
ร่างบทที่1 3จะเป็นอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่5กับสัปดาห์ที่6อะค่ะอาจารย์
แล้วทำไม4กับ5มันถึงขยับไปอีกต้องเดือนหนึ่งเนี่ย เห็นไหม
4กับ5มันเป็นแกปว่างใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ไม่เพราะมันปัญหานี้จริงนะปัญหานี้เป็นตั้งแต่ทุกระดับปริญญาโทปริญญาเอกเป็นหมดก็คือว่าถ้าเราเว้นช่วงอ่ะเราจะลืม
ค่ะ ค่ะอาจารย์
พอเราทำไม่ต่อเนื่องปุ๊บอย่างเงี้ยทั้งคำทั้ง keyword ทั้งเนื้อหาที่มันค้นมาแบบ เมื่อเดือนที่แล้วอ่ะมันจะหายไปเลยเท่ากับเราต้องมาเริ่มใหม่แบบ เกือบหมดเลยนะวิจัยเนี่ยห้ามปล่อยให้เครื่องเย็นเด็ดขาดเพราะไม่งั้นมันจะลืมพอลืมเสร็จปุ๊บเขียนต่อไม่ได้หรือที่แย่กว่านั้นนะเขียนแล้วเป็นคนละภาษาไง ตอนเขียนอันนึงก็ใช้
ค่ะ
keyword นี้พอไปตอนสักพักหนึ่งเว้นไปเดือนหนึ่งกลับมาเขียนทีคำอะไรวะแล้ว keyword ไม่เหมือนกันคราวนี้เล่มเราจะดูเป็นสองท่อนทันทีเลยซึ่งถ้าอาจารย์แนะนำเนี่ยคิดว่าเรายืดเวลาของบท1บท3ออกไปได้อีกนะครับแล้วก็
ค่ะ
เลื่อนไอ้บท4บท5ขึ้นมาให้เร็วขึ้นหน่อย คือบท4บท 5เนี่ยลองหาจังหวะดีๆว่าช่วงที่เราลงไปทำการเก็บพื้นที่เก็บข้อมูลในพื้นที่อย่างเงี้ยเราจะได้
ได้
finding อะไรจากตรงนั้นหรือเปล่าซึ่งเรายังไม่ได้ set scope ในการหาไงนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆช่วยกันเซตได้
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
อืม
ตอนแรกที่คุยกับกลุ่มว่าจะเอา4 5ไว้ที่13อะค่ะอาจารย์เพราะว่าลงพื้นที่ทำจริงอะค่ะอาจารย์ถ่ายทำมันอยู่ที่สัปดาห์ที่12อะค่ะ หรือว่า
อืม
กลุ่มหนูต้องเลื่อนการถ่ายทำจริงแบบมาเร็วขึ้นได้ใช่ไหมคะประมาณกลางๆแล้วก็เรื่อง
เลื่อนก็ได้แต่ point ก็คือว่าเวลาถ่ายทำจริงเนี่ย
ค่ะ
เราไปกี่โรงเรียนนะ
น่าจะเลือก โรงเรียนก่อนนะคะอาจารย์แล้วก็ลองดูอาจารย์คุณครูในโรงเรียนนั้นนะคะว่าเขาให้สัมภาษณ์ได้กี่คนนะคะ
เพราะถ้าเราไปพื้นที่เดียวเนี่ย เวลาในการถ่ายทำก็แค่วันเดียว
ค่ะ
หมายถึงว่าในแง่ว่าเนื้องานเนี่ยเนอะตัดต่ออาจจะตามหลังจากนั้นมาอีกแบบ 2-3 วันกว่าจะทำเสร็จอะไรเงี้ย
ได้ค่ะอาจารย์งั้นก็เดี๋ยวเลื่อนการลงพื้นที่ถ่ายทำจริงให้มาอยู่กลางๆแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เลื่อนซีมามาทำเร็วๆขึ้น
ได้ลองดู น่าจะเพราะว่าแค่ห่วงว่าถ้าทิ้งช่วงปุ๊บเนี่ยมีโอกาสสูงครับที่จะลืม แล้วก็
ได้
ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเรา จะลำบากเองพอถึงเวลาปุ๊บเราจะแบบอุ๊ยต่อไม่ติดคราวนี้จะเริ่มแบบ <laughs> กลุ้มใจกว่าเดิม
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปปรับแก้กับกลุ่มอีกทีหนึ่ง
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสำหรับทุกกลุ่มนะครับเอกสารที่เป็นไฟล์ลิงก์ที่อาจารย์ทำไว้ให้ตรงนี้ครับผมสามารถที่จะเข้ามาใช้มันเป็นพื้นที่ทำงานร่วมกันได้นะไม่ได้ล็อกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรก็พอคุยวันนี้นำเสนอเสร็จยังคิดออกวันพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตก็ได้นะครับใช้มันให้เป็นพื้นที่ทำงานของเราได้เลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็ ที่ได้รีวิวมานะครับถือว่าเราทำกันได้เก่งนะเพราะว่าอย่างที่บอกการทำงานข้ามพื้นที่มันก็ ไม่ง่ายนะครับทีนี้เราก็ทำได้ดีทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้เรื่องใหม่นะครับที่เราได้เรียนไปก็คือเรื่องนี้ ไม่แน่ใจว่า พวกเราเอง ได้เรียนรู้เรื่องการใช้ Gantt chart ใช่ไหมแล้วก็ออกแบบโครงการเนี่ย ตามทฤษฎีนี้รู้สึกว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าเรียนด้วยการทำ practice ไปด้วยคือเรียนแล้วก็ปฏิบัตินะครับจากโจทย์จริงคือเอา Gantt chart เนี่ยไปวางแผนในการทำโครงงานนะครับซึ่งนั่นน่าจะดีกว่าการที่อาจารย์มาอธิบายให้เราฟังในตอนต้นๆว่า Gantt chart ใครเป็นคนคิดนะครับหลักการหรือว่า how เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับแล้วมันเป็นเครื่องมืออะไรใช้กับเรื่องไหนนะครับแล้วก็เราควรจะใช้มันเมื่อไหร่ซึ่งนั่นก็คือการวางแผนโครงงานแต่ว่าเราก็ได้ทดลองในการลงไป สัมผัสจริงเลยนะครับลองทำ Gantt chart ในเวอร์ชันง่ายๆขึ้นมาเองก็จะได้เห็นรายละเอียดนะครับข้อสำคัญ Gantt chart เนี่ยถ้ามีรายละเอียดเยอะก็จะเป็นข้อได้เปรียบนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่า กิจกรรมที่เราได้สัมผัสไปเนี่ยมันจะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องหรือเรียนรู้เรื่อง Gantt chart เนี่ยได้ถึงระดับแบบ 75% หรือเปล่านะอันนี้ก็ ดูเช็คตัวเองดูแล้วกันนะครับว่าทฤษฎีนี้กับเรานี่ ในความเป็นจริงแล้วมัน ใกล้เคียงหรือห่างไกลกันนะครับก็ลองเทียบกับใจตัวเองดูก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกับคล้ายๆการพิสูจน์ทฤษฎีนะว่าเราจัดกิจกรรมที่ใช้ทฤษฎีมาเป็นตัวช่วยด้วยนะครับ แต่ที่แน่นอนเลยสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเรียนแบบมีส่วนร่วมอยู่แล้ว ว่าทุกคนต้องเข้ากลุ่มนะครับอาจารย์จะตามเข้าไปแอบฟังว่าเราคุยกันเองตลอดนะครับส่วนใหญ่เราจะเป็นฝ่ายเรียนด้วยกันเองมากกว่าแต่ว่าอาจารย์จะช่วย set frame ของโจทย์เอาไว้ให้นะครับแล้วพวกเราก็ลงไปทำเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะการเรียนที่ไม่ได้เป็นเลคเชอร์อย่างเดียวหวังว่านะครับมันจะช่วยให้ knowledge เนี่ยมัน retain กับทุกคนได้นานตามทฤษฎีนี้ที่ตั้งเอาไว้ สำหรับวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวจะมี Exit Ticket นะครับที่ส่งไปให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ Exit Ticket วันนี้จะแตกต่างกับวันอื่นนิดหน่อยนะครับปกติจะถามเนอะว่าวันนี้ได้เรียนรู้อะไรไป แต่ว่า Exit Ticket วันนี้จะ เปลี่ยนคำถามใหม่นะครับว่าตั้งแต่เรียนมาเนี่ยนะครับวันนี้เป็นครั้งที่4แล้ว ไทม์ไลน์เราคือประมาณ15ครั้งนะครับแสดงว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงเศษ1/4ของเส้นทางที่เราได้เรียนวิชานี้มาด้วยกันแล้วนะครับลอง ตั้งคำถามหรือว่าลองคิดถึงประเด็นนะครับที่ตัวเราเองเนี่ยยังสงสัยหรือว่าไม่มั่นใจอะไรบ้างนะครับในเนื้อหาขอบเขตที่พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้ร่วมกันมาตลอด4สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเผื่อที่ว่ามีรายละเอียดบางอย่างที่อาจารย์สามารถจะ เพิ่มเติมให้ทันนะครับก่อนที่ จะไปถึงกลางเทอมแล้วตอนนั้นเราเปลี่ยนอะไรมากไม่ได้แล้ว ลองตอบ exit ticket มาตามนี้ดูนะครับ
อาจารย์ค่ะทำเสร็จแล้วออกได้เลยไหมคะ
ได้เลยครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พุธหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ เดี๋ยวเสร็จ Video เราจะอัปโหลดให้นะเราจะได้ตามไปดูด้วยว่าตอนกลุ่มย่อยเราคุยกับเพื่อนบางที ประเด็นไหนมันอาจจะช่วยเตือนเรานะครับในการเอามาทำงานต่อ งั้นพุธหน้าเจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะ